Nissan Note 1.2V เกียร์ออโต้ปี 2019 โปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 299,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถแฮชแบ็ก 5 ประตูสภาพสวยประหยัดน้ำมันสุดๆ วิ่งน้อยมือแรกสภาพป้ายแดงเลยค่ะ ภายในสปอร์ตเป็นเบาะหนังสีดำแนวสปอร์ต ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า airbag push start แอร์ดิจิตอล เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ไมล์แท้ 60,000 กิโลค่ะ ฟรีดาวน์ส่งแค่ 6,000 บาทเท่านั้นค่ะ คนซื้อได้รับรวมอยู่ที่ 13,000 บาทขึ้นไปค่ะ ด้านหลังก็กว้างมากๆเลยนะคะ เบาะหลังสามารถพับได้ขนของได้เยอะสุดๆเลยค่ะ สภาพดีมากๆเลยค่ะ สภาพป้ายแดง คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายมากๆเลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ ติดฟิล์มดำมาเรียบร้อยแล้วค่ะ มาทดลองขับดูได้นะคะ รถสภาพดีจริงๆ ประหยัดน้ำมันสุดๆ เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID มี at sign นำหน้า SIMP10 พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ